จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวใครคว้า,ควาแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่เชราที่มองข้อฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืมทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น